สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเราเจอเอกสารสัญญาภาษาต่างประเทศที่แบบมีแต่ศัพท์เฉพาะทางเต็มไปหมดเลยคำผิดแค่คำเดียวเนี่ย เออ อาจจะพลิกสถานการณ์ทางกฎหมายไปเลยก็ได้นะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ อิงจากบทความ สิบ สิ่งที่ควรรู้ก่อนเลือกใช้บริการแปลเอกสารทางกฎหมาย มาดูกันว่าทำไมการแปลเอกสารกฎหมายมันถึงไม่ใช่แค่ เปลี่ยนภาษาเฉยๆ แล้วก็มีอะไรที่เราต้องคิดต้องพิจารณาบ้างเพื่อให้เลือกบริการได้แบบมั่นใจจริง ๆ ค่ะ โอเคค่ะ ประเด็นแรกเลยที่บทความเน้นมากๆ คือเรื่องความถูกต้องแม่นยำแบบต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในทางกฎหมายนี่คือหัวใจสำคัญเลยใช่ไหมคะ การแปลผิดพลาดนี่มันส่งผลเสียร้ายแรงได้ขนาดไหนคะ
โอ้โห ร้ายแรงมากครับ คือไม่ใช่แค่ความหมายเพี้ยนนะครับ แต่มันกระทบสิทธิ์ กระทบหน้าที่ตามกฎหมายกันเลยทีเดียว ในบทความก็ยกตัวอย่างนะ อย่างสัญญาธุรกิจเนี่ย ถ้าแปลคำสำคัญผิดไปนิดเดียว แบบเงื่อนไขหลักๆ อาจจะนำไปสู่ข้อพิพาทได้เลยนะครับ หรือทำให้สัญญานั้นกลายเป็นโมฆะไปเลยก็ได้ ที่สำคัญที่สุดคือการรักษาเอ่อเจตนารมณ์ทางกฎหมายอะครับ ซึ่งมันซับซ้อนกว่าการแปลตรงตัวมาก มันคือการเข้าใจว่ากฎหมายหรือสัญญานั้นๆ มีขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ในบริบทนั้นๆ ครับ
โห พอพูดคำว่าเจตนารมณ์ทางกฎหมายนี่ ชัดเลยค่ะทำให้เห็นภาพเลยว่าทำไมนักแปลถึงต้องไม่ใช่แค่คนเก่งภาษา แต่ต้องเชี่ยวชาญกฎหมายด้วย บทความบอกว่าต้องรู้กฎหมายทั้งของประเทศต้นทาง แล้วก็ปลายทางเลยทำไมต้องขนาดนั้นเลยคะ
ใช่ครับ จำเป็นมาก เพราะว่าระบบกฎหมายแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน คำศัพท์กฎหมายคำเดียวกันเนี่ยเอ่อในบริบทของกฎหมายแบบ civil law กับ common law ความหมายหรือนัยยะอาจจะต่างกันไปเลยก็ได้ นักแปลต้องเข้าใจความแตกต่างตรงนี้ ไม่งั้นอาจจะเลือกใช้คำที่มันสื่อความหมายคลาดเคลื่อนไปจากเจตนาเดิมได้ครับ แล้วก็ผู้เอกสารแต่ละประเภทอีก อย่างสิทธิบัตรคำพิพากษาศาล พวกนี้ก็มีรูปแบบมีภาษาเฉพาะตัวของมัน ต้องเข้าใจรายละเอียดลึกๆเลยครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ไม่ใช่แค่รู้ภาษา แต่ต้องรู้ภาษาของกฎหมายในระบบนั้นๆด้วย แล้วเรื่องความลับของข้อมูลล่ะคะ เอกสารพวกนี้ข้อมูลสำคัญ ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลธุรกิจเต็มไปหมดเลย บทความมีคำแนะนำเรื่องการตรวจสอบมาตรการรักษาความปลอดภัยอะไรพวกนี้ยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เพราะข้อมูลในเอกสารกฎหมายนี่เอ่อมันอ่อนไหวมาก ทั้งข้อมูลธุรกิจ การเงิน ข้อมูลส่วนบุคคล บทความก็แนะนำให้ดูเลยครับว่า ผู้ให้บริการเนี่ยเขามีมาตรการที่ชัดเจนไหม เข้มงวดหรือเปล่า มีพวกข้อตกลงรักษาความลับหรือ เอ็น ดี เอ ไหม ระบบเก็บข้อมูล ส่งข้อมูล ปลอดภัยแค่ไหน เรื่องพวกนี้มันสะท้อนความเป็นมืออาชีพ ความน่าเชื่อถือได้โดยตรงเลยครับ ถ้าข้อมูลรั่วไหลขึ้นมานี่ ความเสียหายมันอาจจะมหาศาลทั้งทางธุรกิจ ชื่อเสียงนะครับ
จริงด้วยค่ะ คิดภาพตามแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนน่าจะสงสัยเหมือนกัน คือเรื่อง human translators versus เอ ไอ ล่ะคะ แบบว่ายุคนี้ เอ ไอ มันก็เก่งขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วในเอกสารกฎหมายนี่ใช้ เอ ไอ ช่วยได้ไหมคะ บทความว่ายังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ในบทความเขาก็ยอมรับนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยมีประโยชน์ อาจจะใช้แปลเบื้องต้น หรือช่วยให้พอเข้าใจภาพรวมได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเป็นเอกสารกฎหมายที่ต้องการความแม่นยำสูงสุด ต้องการความเข้าใจบริบทแบบลึกซึ้งจริง ๆ เนี่ย เอ ไอ ยังมีข้อจำกัดอยู่เยอะครับ คือ เอ ไอ มันอาจจะแปลคำศัพท์ได้ตรงตัวนะ แต่มันยังตีความเจตนารมณ์ที่ซับซ้อนไม่ได้ พวกความหมายแฝง หรือความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่มันส่งผลต่อการตีความกฎหมายเนี่ย เอ ไอ ยังตามมนุษย์ผู้เชี่ยวชาญไม่ทันครับ การพึ่ง เอ ไอ อย่างเดียวเพียวๆสำหรับงานสำคัญแบบนี้ก็เลยยังเสี่ยงสูงอยู่ครับ อย่างที่บทความเขาชี้ไว้
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือน เอ ไอ ยังขาดเอ่อวิจารณญาณกับความเข้าใจบริบทที่มนุษย์เรามีเนาะ สุดท้ายค่ะ บทความแนะนำให้ดูเรื่องรีวิว ความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการด้วย อันนี้พอจะขยายความเพิ่มได้ไหมคะว่าควรดูอะไรเป็นพิเศษ
ครับ การดูรีวิวหรือความคิดเห็นจากคนที่เคยใช้บริการจริง ๆ เนี่ย มันช่วยได้เยอะเลยครับ ควรมองหาคอมเมนต์ที่มันเจาะจงหน่อยนะครับ เกี่ยวกับคุณภาพงานแปลด้านกฎหมายโดยตรงเลย ดูว่างานเขาแม่นยำไหม ตรงเวลาหรือเปล่า การสื่อสารเป็นยังไง การจัดการข้อมูลลับของลูกค้าเขาทำได้ดีแค่ไหน คือการเลือกผู้บริการที่มีชื่อเสียงดีๆ น่าเชื่อถือ ถึงแม้ราคาอาจจะสูงกว่านิดหน่อย แต่มันก็เหมือนเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ เพื่อความถูกต้องความปลอดภัยในระยะยาว
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ แสดงว่าการแปลเอกสารกฎหมายนี่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆจริง ๆ ต้องอาศัยทั้งความแม่นยำทางภาษา ความรู้เฉพาะทางด้านกฎหมาย การรักษาความลับที่เข้มงวด และที่สำคัญเลยคือ วิจารณญาณของมนุษย์ที่ เอ ไอ ยังแทนไม่ได้จริง ๆ ในการตีความเจตนาที่แท้จริงนะคะ
ถูกต้องเลยครับและขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันเล่น ๆ นะครับ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าความแม่นยำการเลือกใช้คำในภาษากฎหมายเนี่ยมันสำคัญมันส่งผลกระทบได้มากขนาดนี้ ลองกลับมามองในชีวิตประจำวันของเราดูสิครับ แค่ความแตกต่างเล็ก ๆ น้อยๆในการเลือกใช้คำพูดทั่วไปของเราเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนน้ำหนักความหมาย หรืออาจจะสร้างความเข้าใจผิดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเลยก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในบริบทของกฎหมายก็ตาม ลองไปคิดกันดูครับ